ท่านบอกข้ามา เหตุใดในยาข้า ถึงใส่ยาป้องกันตั้งครรภ์ ไม่อยากมีบุตรกับข้างั้นเหรอ
อยากมี อยากมีอยู่แล้ว แต่ตอนฮ่องเต้สวรรคต เจ้าแท้งบุตร ร่างกายอ่อนแอ หมอหลวงบอกว่า หากเจ้าตั้งครรภ์อีก เจ้าอาจจะแท้งบุตรอีก หากแท้งบุตรอีก ชีวิตจะหาไม่ ข้าถึงได้
หากว่า ต่อไป
ต่อไป ถึงข้าต้องขึ้นเหนือลงใต้ ข้ามน้ำข้ามทะเลข้าก็จะหาวิธีการ รักษาเจ้า
แล้วถ้าหาไม่ได้ล่ะรักษาไม่หายล่ะท่านก็จะไม่มีบุตร
บุตรของข้าต้อง เกิดจากหวังเซวียนเท่านั้น ถึงไม่มีบุตรไปตลอด เมื่อข้าแก่แล้ว คอยข้า แก่จนเลอะเลือน แค่มีเจ้าอยู่ด้วย ก็เพียงพอ ยังจำคำพูดข้าที่หนิงซั่วได้หรือไม่ ถ้าหากเจ้าลืม ข้าจะพูดกับเจ้าอีกครั้ง